นูญ ขัดต่อกฎหมายพรบวินัยการเงินการคลัง และขัดต่อจริยธรรมปรากฏว่าตอนนี้เป็นไงฮะ โดนโดนร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว ซึ่งกรณีดังกล่าวถ้าร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ดำเนินการภายในสี่สิบห้าวัน นะฮะผู้ร้อง นะครับ ก็จะสามารถร้องฟ้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะก็เริ่มมีกระแสข่าวว่าส่อเข้าที่จะเป็นโมฆะคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหนรัฐบาลไม่ได้ชี้แจง
ของท่านนายกรัฐมนตรีผมถามว่าถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ในขณะที่ประเทศไทย มีพายุเกิดขึ้นในขณะที่ มีสงคราม แล้วท่านนายกรัฐมนตรีไม่สามารถและอ้างว่าไม่สามารถสั่งการได้ประเทศไทยจะว่างเว้นผู้ที่จะสั่งการ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองเหตุการณ์ไม่ว่าเหตุการณ์ของพระท่านนายกรัฐมนตรีกรณีของการที่บอกว่าไม่สามารถไปช่วยได้ และแต่ รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสในมาตราหนึ่งหกสองวรรคสองว่าสามารถกระทำได้ สองในกรณีของการประกาศนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแล้วทำไม่ได้ แล้วทำให้พี่น้องประชาชนเลือกตั้งมาแล้ว ทั้งสองประเด็นนี้ประเด็นที่หนึ่งผมไม่ต้องการให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตกันไปแล้วเป็นนโยบาย ของรัฐไปแล้วแต่ประชาชน
ค่ะก็ขอสรุปประเด็น การประชุมครม.ที่น่าสนใจวันนี้นะคะ ก็คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตามกระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและและคนพิการ โดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน สิบสองจุดสี่หนึ่ง ล้านราย และคนพิการจำนวนไม่เกิน สองจุดหนึ่งห้า ล้านราย เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน จะเริ่มทยอยจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานกฤษฎีกา ธนาคารแห่งประเทศไทย และสภาพัฒน์ได้เห็นชอบในหลักการ และเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ โดยรายละเอียดกระทรวงการคลังจะแถลงต่อไป ในรายละเอียดนะคะ ข้อที่สองค่ะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามกระทรวงมหาดไทยเสนอในหลักเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขออนุมัติงบประมาณรายจ่าย ประจำงบประจำปี งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลางเป็นจำนวน สามพันสี่สิบห้า ล้านบาท ส่วนราชการเร่งพิจารณาถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพิ่มเติม จากกรณีปกติที่ดำเนินการอยู่แล้ว หากมีเรื่องใดที่มีความจำเป็นที่จะต้องเสนอครม.ก็เร่งให้ดำเนินการเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วค่ะ รวมถึงระบบการแจ้งเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพ
เรื่องนี้ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องของงบประมาณ นะครับว่าจะเอาเงินมาแจก จะแจกเป็นดิจิตอลหรือจะแจกเป็นเงินสดก็แล้วแต่เอาเงินมาจากไหนนะครับทำให้ตอนนี้ก็มีคนไปร้องเรียนอย่างผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับไปการไปร้องเรียนอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินก็ปรากฏว่าการร้องเรียนรอบนี้ก็มุ่งไปเรื่องของการขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะไม่ได้มีการชี้แจง ว่าจะเอาเงินจากไหนในการมาแจกประกอบกับที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้มีการหาเสียง นะครับว่าจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแต่ไปไปมาจะมีการแจกเงินสด ผู้ร้อง นะก็มองว่าการกระทำดังกล่าว นะครับเข้าข่ายองค์ประกอบที่ว่ากระทำการผิดต่อรัฐธรรมนูญ มันไม่จบแค่นั้นสิ สนธิยานะเด็กลุงป้อม ก็ไปร้องต่อ นะผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ว่าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดยังไงรัฐธรรมนูญเขียนไว้ง่ายๆเลยคร่าวๆเลย การจะแจกเงินเกิดขึ้นได้จะต้องเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตการณ์ของประเทศเท่านั้นประเทศต้องเกิดวิกฤต ถ้าไม่เกิดวิกฤต เอาพูดง่ายๆแจกเงินไม่ได้ เหมือนกับอะไรในช่วงโควิดที่ผ่านที่ผ่านมาแจกได้เพราะประเทศเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า วิกฤตโรคระบาด แต่รอบนี้ไม่เกิดวิกฤต นะครับแต่เขาจะแจกนะฮะแต่เพื่อไทยยืนยันว่าโอ้แจกได้แน่นอนแจกได้แน่นอนทำสำเร็จแน่นอน นะฮะ แล้วก็จะแจกตามกำหนดยี่สิบห้ากันยายาวไปถึงสามสิบกันยากันยา จะแตกจะแจก วันละ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ในขณะที่ ลุงป้อม ก็จัดให้ นะ โดยการให้ไพบูลย์จะไปฟ้องเสด็จพี่ เรื่องของอะไรมาปล่อยคลิปลุงป้อม นะ ในขณะที่ลุงป้อมก็รุก นะเล่นไอ้เรืองไกร ไปเล่นงานคนของพรรคพลังประชารัฐที่ไปอยู่กับธรรมนัสโดนเช็คบิน นะฮะ เอ่อเรื่องของมันสำปะหลังในการจัดซื้อโอ้ยสนุกการนี้ นะครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตผมเรียนย้ำนะตอนนี้ก็มีคนมาร้องลุบลับลุบลับแล้วผมบอกแต่แรกแล้วมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อกฎหมายพรบวินัยการเงินการคลัง และขัดต่อจริยธรรมปรากฏว่าตอนนี้เป็นไงฮะ โดนโดนร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว ซึ่งกรณีดังกล่าวถ้าร้องผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ดำเนินการภายในสี่สิบห้าวัน นะฮะผู้ร้อง นะครับ ก็จะสามารถร้องฟ้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เลย นะครับเอาละสิลุ้นระทึกแล้วเงินดิจิตอลวอลเล็ต แจกไปก็มีปัญหาไม่แจกก็มีปัญหาแต่โอกาสจะเป็นโมฆะ นะฮะจะต้องมีการยกเลิก หรือถ้าแจกไป จะต้องมีคนรับผิดชอบมีโอกาสสูงปิด เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ